สวัสดีค่ะ นางสาวมณฑา ด่านปานค่ะ เป็นครูสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง รูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติ รูปคลี่มีกี่แบบ รูปคลี่มีกี่แบบ ตัวอย่างรูปคลี่ของรูปเลขาคณิตสามมิติ ลูกบาศก์ ปริซึมสี่เหลี่ยม กรวย ปริซึมสามเหลี่ยม ทรงกระบอก พีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ลูกบาศก์มีลักษณะรูปคลี่ ลูกบาศก์มีลักษณะรูปคลี่ ลูกบาศก์ยังสามารถคลี่ออกเป็นรูปแบบอื่นๆได้ดังนี้ ลักษณะรูปคลี่ของปริซึมสี่เหลี่ยม ลักษณะรูปคลี่ของปริซึมสี่เหลี่ยม ลักษณะรูปคลี่กรวย ลักษณะรูปคลี่กรวย ลักษณะรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยม ลักษณะรูปคลี่ของปริซึมสามเหลี่ยมสามารถคลี่ออกเป็นแบบรูปอื่นๆได้ดังนี้ ปริซึมสามเหลี่ยมสามารถลักษณะรูปคลี่ของทรงกระบอก ลักษณะรูปคลี่ของทรงกระบอก ลักษณะรูปคลี่ของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยม ลักษณะเรามาทบทวนความเข้าใจกันนะคะ ลักษณะรูปดังนี้เป็นลักษณะของรูปเลขาคณิตชนิดใด เรามาทบทวนความเข้าใจกันนะคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ กรวยลักษณะรูปคลี่ได้ออกมาเป็นดังนี้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ กรวยลักษณะรูปคลี่ได้ออกมาเป็นดังนี้ ค่ะ เป็นรูปเลขาคณิตชนิดใด เป็นรูปเลขาคณิตชนิดใด ค่ะ เป็นลักษณะของรูปเลขาคณิตลูกบาศก์ซึ่งลักษณะของรูปคลี่ได้ดังนี้ ค่ะ เป็นลักษณะของ